แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยมานำเสนอ แนวทางรัฐบาลไทยของปู่พิษณุโลกแล้วกะอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ ปู่พิษณุโลกงวดที่ผ่านมาบ่ได้วางรัฐบาลไทยท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ส่งมาให้หนูน้อยอยู่เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ได้วาง เลขปู่เข้าไปที่ 2002 อาจารย์ต้อยบ่ได้วางงวดที่ผ่านมา อาจารย์บ่ได้ส่งแนวทางให้เด้อค่ะเด้อ บางงวดกะวาง บางงวดกะบ่ได้วางท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยของปู่พิษณุโลกกับอาจารย์ต้อยนำโชคกันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะสรุปรวมรัฐบาลไทยทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แนวทางรัฐบาลไทย 16 มิ.ย. 68 ปู่พิษณุโลก เลขเด่น ส่วนใหญ่เลขปู่เป็นบนเด้อท่านผู้ชม เน้นบนกันล่างเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นปู่พิษณุโลก เด่น 5 0 7 ปู่ว่าเลขสามโตเด่นของปู่นี่ท่านผู้ชม เป็นเลขเด่นติดบนมาหนึ่งโตหรือสองโตทุกงวดเด้อท่านผู้ชม สามตัวมาหนึ่งตัว หรือสองตัว ทุกงวดเด้อท่านผู้ชม บ่หลุดเด้ท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกเลขเด่น 507 เน้นบนกันล่างเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเด่นสามโตนี่ ปู่ว่ามาบนบ่เคยหลุดจักงวดเด้อท่านผู้ชม เด่น 507 จับคู่สามตัวมี 532 732 032 276 สองตัวบนล่าง 32 76 79 บนล่างไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม อ้าว ท่านผู้ชม เลขเด่นติดบนมาทุกงวด 507 เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องหาเลขเด่นมาจับใส่เด้อค่ะเด้อ 507 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยปู่พิษณุโลก ต่อมาของอาจารย์ต้อย งวดที่ผ่านมาของปู่พิษณุโลกให้หนูน้อยมา เข้าอยู่เด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่ 02 20 เข้าโตกลับเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยบ่ได้นำมาวางท่านผู้ชม ต่อมากันเลยจะเป็นของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย รวมทั้งสองท่านเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยนำโชค และปู่พิษณุโลกนะคะ งวดวันหนึ่งหันบ่ได้วางเด้อท่านผู้ชม แนวทางอาจารย์ต้อยไม่ได้วางนะคะ อาจารย์ต้อยเลขวิน 1 4 5 7 9 เลขเด่น เด่นวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูด 1 ตัวเดียวบนล่างเด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูด 1 จับคู่มี 51 41 91 71 54 57 59 อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม ลืมเขียน ชนกันบ่ท่านผู้ชมแต่ละสำนัก เด่นวิ่งรูด 1 บนล่างเด้อท่านผู้ชม อาจารย์เน้นทุกคู่เด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์ต้อย เน้นทุกคู่ทุกหางบนล่างไปกลับด้วยนะคะ เด่นวิ่งรูดฟัน 1 นะคะ เลขวิน 1 4 5 7 9 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาหนูน้อยสิเอาทุกเซียน มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ สรุปรวมทุกเซียนทุกสำนักเด้อท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อย ของหนูน้อยท่านผู้ชม ของแอดมินหนูน้อย ของหนูน้อยบ่ทันได้วางเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยวางแค่ในกลุ่ม พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube อาจจะยังบ่เห็นเด้อท่านผู้ชม สำหรับรัฐบาลไทยของหนูน้อยชุดนี้เป็นบนนะคะ เป็นบนไม่เกี่ยวกับล่างเด้อท่านผู้ชม บนเท่านั้น เด่น 10 บน หลัก 10 หลักหน่วยเด้อท่านผู้ชม หลัก 10 บน 649 หลักหน่วยบน 904 จับคู่ 69 60 64 49 40 44 99 90 94 มักบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยจัดไว้แล้วเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยไปจัดโต 64 ท่านผู้ชม 64 กับ 49 49 94 64 46 หนูน้อยไปกลับนำข้างบน แต่ว่าสิเอาหมดนี่ละท่านผู้ชม ตัวละ 5 ละ 10 พอได้ลุ้นท่านผู้ชม ซื้อหลายบ่ถืกท่านผู้ชม หนูน้อยบ่ถืกรัฐบาลไทยมาตั้งแต่ปลายปี 67 เด้อท่านผู้ชม จนเท่าซุมื้อนี้ มื้อนี้ก็เดือนนี้ 68 ท่านผู้ชม ฮอดเดือน 6 ละ อีกบ่กี่เดือนก็สิ้นปีละท่านผู้ชม ยังบ่ถืกหวยรัฐบาลไทยจักงวดอยู่เด้อท่านผู้ชม พ่อกม. 10 ของพ่อกม. 10 ก็มี 6 อยู่เด้อท่านผู้ชม เลขหนูน้อยบ่มี 8 พ่อกม. 10 ได้เด่น 6 กับ 8 ปู่สังขะ นี่เด้อท่านผู้ชม 65 มีอยู่นี่ 65 เลขคือสิออกบ่งามแท้ท่านผู้ชม ปู่สังขะได้เด่น 8 กับ 6 เลขเด่นปู่สังขะค่อนข้างที่จะหลุดยากเด้อท่านผู้ชม 8 กับ 6 แต่ว่าของปู่มันเป็นบนล่าง ของพ่อกม. 10 มันก็เป็นบนล่าง ของปู่มันเป็นบนล่าง ของหนูน้อยมันบัดเป็นบนท่านผู้ชม ของพ่อช่างไฟ พ่อช่างไฟเป็นล่างนะคะ หลักหน่วยล่าง 5 หลัก 10 ล่าง 0 กับ 8 05 08 ท่านผู้ชม สองคู่สองหาง พ่อแม่พี่น้องท่านใดมักจัดโลดเด้อค่ะเด้อ สองหางบ่ต้องกลับพร้อมท่านผู้ชม 05 85 เอา สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยสรุปรัฐบาลไทยให้ทุกเซียนทุกสำนักแล้วเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสำนัก รวมกับของแอดมินหนูน้อยนำเด้อท่านผู้ชม รวมเป็นหกสำนัก ของหนูน้อยเป็นบนอย่างเดียว ท่านผู้ชมมักกะจัดนำเลยเด้อค่ะเด้อ เน้น 64 94 ไปกลับด้วยบนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่าง สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หนูน้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ